สวัสดีครับ ส่งงานเครื่องวัดอุณหภูมิความชื้นแล้วก็ค่า CO2 นะครับ ก็ตัวเครื่องนะครับก็จะมีในส่วนของ มีกล่อง control นะครับ ที่เป็นกล่อง control หลักเนาะแล้วก็มีตัวของกล่อง control Sensor นะครับ แล้วก็หัว Sensor เนาะ ก็ในกล่อง control หลักนะครับ ก็จะมีในส่วนของด้านบนสุดครับเป็นหน้าจอนะครับ แล้วก็มีหลอด pilot lamp นะครับ แสดงสถานะว่าไฟเข้าเนาะเปิดอยู่เนาะแล้วก็ด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีในส่วนของ สวิตช์เปิดปิดนะครับ ตรงนี้เนาะ ส่วนของภายในนะครับ ภายในนะครับบอร์ดจะใช้ในส่วนของ ESP32 นะครับ แล้วก็สื่อสารกับ Sensor ผ่านโปรโตคอล RS485 นะครับ แล้วก็ด้านล่างมี power supply 12 โวลต์ 1 ตัวนะครับ ตรงนี้เป็น terminal เนาะ ตรงนี้เป็นไฟเข้านะครับ แล้วก็เป็น Sensor นะครับ ก็ตัวของไฟเข้าเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ เป็นสาย AC 3 เส้นนะครับ แล้วก็ตัวของ Sensor เนี่ยจะเป็นแบบปลั๊กเสียบนะครับ สามารถถอดเคลื่อนย้ายได้เนาะ ก็สาย Sensor ถึงสายกล่อง control ถึงสาย Sensor นะครับ มีความยาวประมาณ1เมตรเนาะ ก็อันนี้จะเป็น Sensor นะครับ ก็จะวัดอุณหภูมิความชื้นแล้วก็ค่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ก็ทีนี้ครับหลังจากวัดมันเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะแสดงบนหน้าจอ LCD นะครับ ก็แสดง temp นะครับ ปัจจุบันนะครับ แล้วก็เป็นค่าเฉลี่ยย้อนหลัง 1 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ความชื้นนะครับ ค่าปัจจุบันนะครับ แล้วก็เฉลี่ยย้อนหลัง 1 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ CO2 เป็นค่าปัจจุบันนะครับ แล้วก็เฉลี่ยย้อนหลัง 1 ชั่วโมงนะครับ ก็มีประมาณนี้เนาะ ก็ด้านบนทีนี้ก็ตัวนี้จะเพิ่มในส่วนของเสาอากาศมานะครับ รองรับการพัฒนาเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มในส่วนของระบบ IoT เข้าไปเนาะ ก็ใส่ไว้ก่อนนะครับ ครับผมขอบคุณครับ